สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์สรุปข่าวเด่นและภารกิจผู้บริหารที่สำคัญประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายละเอียดดังนี้วันที่ สี่ถึงหก กันยายนพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาการอำเภอและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเข้าร่วมงานแสดงผลสำเร็จของการพัฒนาวันพัฒนาชุมชนครั้งที่ สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซี ดี Day สองพันยี่สิบสาม โดยนำผู้นำเข้าร่วมรับรางวัลอันทรงเกียรติและร่วมพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติข้าราชการเพื่อแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับมอบรางวัลภายในงานณศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาเขตหลักสี่หก กันยายนพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการเครือข่ายโคกหนองนาจังหวัดอุตรดิตถ์ครั้งที่สองพร้อมด้วยนักวิชาการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนเข้าประชุมกับคณะกรรมการเครือข่ายโคกหนองนาจังหวัดณห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์และต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีมอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์ร่วมแถลงผลการขับเคลื่อน สิบสอง เป้าหมายร่วมจังหวัดอุตรดิตถ์ตัวชี้วัดที่ แปด เศรษฐกิจฐานรากเจริญเติบโตพร้อมด้วยนักวิชาการพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมรับฟังการแถลงผลการดำเนินงานดังกล่าวณห้องประชุมโรงแรมต้นทองรีสอร์ทอำเภอเมืองอุตรดิตถ์วันที่ เจ็ดถึงเก้า กันยายนพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานประสานและสนับสนุนพร้อมด้วยคณะทำงานติดตามและบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดอุตรดิตถ์ติดตามผลการดำเนินงานกองทุนในพื้นที่อำเภอตรอนท่าปลาและอำเภอทองแสนขันวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายนพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาการอำเภอและนักวิชาการพัฒนาชุมชนผู้รับผิดชอบงานตรวจราชการเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการตรวจติดตามผลการดำเนินงานของหน่วยรับตรวจรายไตรมาสครั้งที่ สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนพิษณุโลก สิบสาม กันยายนพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนร่วมประชุมคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดอุตรดิตถ์ครั้งที่ แปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายสหวิทย์อภิชัยวิสรุตกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานพร้อมด้วยคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดอุตรดิตถ์ณห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์ต่อมาในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีได้มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานประสานและสนับสนุนร่วมงานตลาดนัดคุณธรรมและงานยกย่องเชิดชูเกียรติคนดีศรีอุตรดิตถ์พร้อมเป็นตัวแทนของหน่วยงานรับมอบเกียรติบัตรประเภทองค์กรคุณธรรมต้นแบบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์สิบสี่ กันยายนพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานลงพื้นที่ติดตามตรวจสอบและแก้ไขปัญหาการชำระเงินยืมโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนและติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนในพื้นที่อำเภอพิชัยและอำเภอตรอน สิบห้า กันยายนพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมพิธีบวงสรวงพระยาพิชัยดาบหักและร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานเทศกาลลางสาดลองกองหวานและสินค้าโอท็อปอุตรดิตถ์ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณสนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหักพร้อมกันนี้เวลา เก้านาฬิกาพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาการอำเภอตรอนและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนร่วมให้การต้อนรับการลงพื้นที่ติดตามสนับสนุนการขับเคลื่อนงานที่สำคัญตามนโยบายรัฐบาลของนางทัศนีชัยคุณแสงผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนในพื้นที่อำเภอตรอน สิบเก้า กันยายนพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมพิธีต้อนรับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์รูปที่สองณวัดธรรมาธิปไตยอำเภอเมืองอุตรดิตถ์พร้อมนี้ได้มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมเป็นประธานการประชุมโครงการตลาดนัดคนไทยยิ้มได้เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตลาดนัดของจังหวัดอุตรดิตถ์ณห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์ยี่สิบเอ็ด กันยายนพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาการอำเภอและเจ้าหน้าที่ในสังกัดประชุมเชิงปฏิบัติการเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการติดตามสนับสนุนกองทุนหมู่บ้านโดยมีนายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานณห้องประชุมแลบัวอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ยี่สิบสอง กันยายนพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในโครงการส่งเสริมความสัมพันธ์สอพชจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาการอำเภอและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนในสังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์ตลอดจนข้าราชการบำนาญเข้าร่วมโครงการณโรงแรมศรีหราชอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ยี่สิบห้า กันยายนพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงาน โอท็อป Mid-Year สองพันยี่สิบสาม พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศโดยมีนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีเปิดงานณศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี จบการนำเสนอสรุปข่าวเด่นและภารกิจผู้บริหารที่สำคัญประจำเดือนโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนแล้วพบกันใหม่ในเดือนถัดไป